สวัสดีครับยินดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube คุณเจมส์10ล้อดำนะครับ นี่ให้ดูรถหล่อครับ หล่อจัดนะ ครับ หล่อจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้ให้ดูครับรถเยอะไปหมดนะ เมื่อกี้ของเรา พับไปแล้วครับ นี่ครับดูเดก้า หล่อนะครับ นี่หัวจับครับ ให้ดูเดี๋ยวเราไปดูล็อกกี้ครับตรงนี้ เราชอบอะไรที่มันเนิร์ดๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา นี่นะท่านผู้ชมพับไปแล้ว เปลี่ยนน็อตเสร็จไปแล้วครับ โอ้โหเนี่ยผมบอกให้ดำก่อนไม่เชื่อผมเสียหายเลย จะว่าเขาก็ไม่ได้ รางคานนี่เพิ่งเปลี่ยนมา ครับให้ดูล็อกกี้นะท่านผู้ชม โอ้ล็อกกี้ใส่หนึ่งพิเศษมาเลยตรงนั้นนะ หนืดไม่หนืดอ่ะ ดูเอาครับดูเอา ฮะ โอ้ก็ใส่บ้านนี้ทุกเจ้าแหละ แต่รถแรงอ่ะ ดูเสียงก็ดิแทบไม่ต้องออกแรงเลยอ่ะแรงนะแต่ว่ารถแรง โอ้ คันนี้นี่ไม่ธรรมดาแล้วเสียงนี่ โอ้ล็อกกี้คันนี้มีของนะ เดี๋ยวผมไปวินิจฉัยให้ว่าเครื่องอะไร เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปดีกว่า ผมดูแล้วแหมน่าจะมี P11 นะ เพราะว่า เดี๋ยวดูก่อนเวลาเราจะไปเที่ยวนึงแต่อยากไปเที่ยวบางคนก่อน ไปเสร็จแล้วล่ะ จะไปทางไหน ให้ดูเมกา โคตรนืดนะว่า มันจะไปล่องไหนนะ วิทยาลังสี โอ้แต่กระบะสวยนะท่านผู้ชม โอ้มีเครื่องเสียงด้วยนะ 4 เบ็ด3ยี่แน่นอน เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย AO9 หรือเปล่า เสียงนี้เหมือนจะเป็น AO ครับ งานไม่ค่อยทำแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปอย่างเดียวแล้วครับ นี่มาคู่กันเลยครับ อุ้ย หูทางเขาก็ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม แต่เราจะไปตรงที่มันเนิดๆนะ ที่นี่ไม่มีแต่รถ ถ้าฝั่งนี้รถไม่แรงไม่จริงก็อยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะโหผมเห็นมีดีเบต3ยี่มาชักหนึ่งพิเศษออกไปเลยนะ หาส่งหนึ่งมานะท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านผู้ชมได้ดู คันนี้ก็มีของนะว่าน้ำต่ำๆงี้เนี่ย นี่ก็อาจจะP11หรือเปล่านะเสียงนี้ ทำไงจะมีตังค์เปลี่ยนนะเขานะ นี่มาดูล็อกกี้ครับ ผมเราไปทุกทีมงานแล้ว เนินทุ่งนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ ป้ายทะเบียนกาญจนบุรีเฮ้ย ที่เดียวสทโจหรือเปล่า รู้จักลูกพี่ผมเลยลูกพี่ผมเนี่ยดังแล้ว ใครไม่รู้จักสทโจ เสี่ยออฟเนี่ยน่าจะรู้จักเสี่ยชัดแน่นอนครับ ดูครับ ตอน ดูบรรยากาศนะครับ ที่นี่บ้านบึง นี่ดูเดก้าครับคันนี้ โหลครับ เออ โอนมาให้เขาเลย โอเค นั่นแหละ เอาเก็บไว้ก่อน โอเค โอเค ให้เธอเอาไปก่อนก็ได้ ไม่ก็เดี๋ยวเขาเอาเดือนหน้าก็ได้ อ้าว เอาแล้วทำไมไม่บอกเขาไปอ่ะ โอ้เธอลีลา ไม่เอาไปเลย เออไม่ต้องเอามาเอาอันนั้นไป ใช่ใช่ใช่ โอเค ยังไงเดี๋ยวบอก แต่ไม่ต้องเอามาเยอะนะ เท่าไหร่ 70,000อู้เยอะจัง เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวยังไงก็ว่ากันเด้อ ครับนี่ครับมาดู วิกเตอร์นะ มีแรงๆบ้างเปล่า มีแรงๆบ้างหรือเปล่าครับ แต่แรงเยอะครับแถวนี้ วิกเตอร์ตัวแรง ตัวนี้น่าจะเป็น P11 หรือเปล่า P11 38ครับ สุดจัด สุดจัดในย่านนี้นะครับ นี่มาแล้วครับ เจ้า36หรือเปล่า ไม่36นะหัวสูง ว่าจะไปเอาล็อกกี้ลงมานะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปทำบางโคลนดีกว่าครับให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไปวันหนึ่ง เอ๊ะคันนี้เหมือนจะเป็นพี่มิตรหรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่ อันนั้นเป็นมิก้าเนาะ นี่36ชิวจัดนะครับ โอ้โห นี่ครับ ไปปิวๆนะคนหนึ่งเขาไป ล่องคานะครับนี่แรงแมปมาแรงแน่นอน นี่ครับให้ดูวิววัดนะนี่เป็นวัดเขาถ้ำครับ อันนี้ก็จะเป็น JO8E ครับ ไม่รู้จะถ่ายทำตรงไหนก่อนแต่เราอยากไปถ่ายนะ แต่จะไปเชื่อมงคลก่อนครับประมาณสักแป๊บหนึ่ง เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชม